สวัสดีครับ FC ทั่วโลกครับวันนี้เราจะไปทำการแก้ไขปัญหา Honda Scoopy i ไฟเลี้ยวบังลมคันนี้ซึ่งเป็นงานแก้นะย้ำเลยนะครับว่าเป็นงานแก้มันจะแก้ตรงไหนแก้อย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันกับอาการที่ว่าเวลาขับไปดีๆยกคันเร่งแล้วบิดขึ้นใหม่นะครับรถจะมีอาการวูบแล้วก็สะดุดกันนะครับทุกท่านเรามาดูกันนะครับว่างานแก้มันแก้ยังไงแก้ตรงไหนดูจากร่องรอยของการซ่อมมาก่อนหน้านี้นะครับรถคันนี้ได้ทำการเปลี่ยนปั๊มติ๊กมานะครับอันนี้ ผมก็ดูไม่ออกหรอกว่าแท้ห้างหรือว่าแท้ศูนย์นะครับแท้ห้างกับแท้ศูนย์มันคนละเรื่องคนละโลกกันเลยนะครับทุกท่านนะมันอาจจะเป็นที่ตัวปั๊มหรือเปล่าทำให้รถของเรามีอาการวูบนะครับทุกท่านนะเอาละนะครับในเมื่อ ปั๊มเนี่ยเราไม่มั่นใจเราไม่ชัวร์เราก็ต้องทำการวัดแรงดันปั๊มกันก่อนเลยนะครับทุกท่านนะเรามาดูกันนะครับว่าแรงดันปั๊มติ๊กเนี่ยนะครับสำหรับรถคันนี้แรงดันปั๊มติ๊กจะได้อยู่ที่เท่าไหร่กันนะครับเพราะว่าแรงดันปั๊มติ๊กถ้ามันไม่ปกตินะครับมันก็จะมีผลเกี่ยวกับอัตราเร่งได้เหมือนกันนะครับทุกท่านดังนั้นเราต้องทำการตรวจสอบก่อนนะครับและ ก่อนที่เราจะไปทำการรีเซ็ตระบบเราก็ต้องทำการตรวจเช็คแรงดันปั๊มติ๊กกันก่อนถ้าหากว่าเราไปรีเซ็ตสุ่ม4สุ่ม5รีเซ็ตแล้วปั๊มติ๊กไม่ดีรถจะไม่ติดนะครับทุกท่านเอาละ เมื่อเราได้ทำการเปิดสวิตช์กุญแจนะครับเมื่อกี้ FC ทุกท่านก็จะได้เห็นแล้วล่ะเนี่ยนะครับว่าแรงดันปั๊มติ๊กขึ้นไปที่ 2.94 บาร์เอาว่าง่ายๆ3 บาร์แล้วแรงดันปั๊มติ๊กก็ค้างอยู่แบบนี้นะครับเห็นไหมแรงดันปั๊มติ๊กขึ้นไปที่ 2.94 บาร์แล้วก็ค้างอยู่ประมาณนี้ นะครับก็ถือว่าปั๊มติ๊กตัวนี้เป็นปกติดีนะครับปั๊มติ๊กเป็นปกติดีถ้ามันไม่ปกติก็คือแรงดันปั๊มติ๊กไม่ถึง 2.94 บาร์แล้วก็มันจะล่วงลงไปที่เลข0เลยทันทีนะครับอันนี้ 2.94 บาร์แล้วมันก็ค้างอยู่ที่ประมาณ 2 ถึง 2.5 บาร์ก็ถือว่าเป็นปกติของปั๊มติ๊กทุกรุ่นทุกค่ายทุกยี่ห้อก็แล้วกันนะครับนี่นะครับนี่ก็คือการตรวจเช็ควัดแรงดันปั๊มติ๊กนะครับผมวัดให้เพื่อนๆ FC ได้ดูเลยว่านี่คือปั๊มติ๊กที่ปกติและก็ถือว่าสมบูรณ์ที่สุดเลยนะครับทุกท่านสำหรับสกุปปี้ไอไฟเลี้ยวบังลมคันนี้แต่รถมีอาการเวลาที่เราขับไปเนี่ย60 80นะครับยกคันเร่งปั๊บนะครับมันก็จะมีอาการวูบลงนิดนึงแล้วมันก็จะไปต่อนะครับทุกท่านนะคล้ายๆกับอาการจะเป็นน้ำมันลงไม่พอลงไม่ทันนั่นแหละนะครับทุกท่าน เอาละนะครับในเมื่อเราเทส แรงดันปั๊มติ๊กจนมั่นใจแล้วนะครับว่าเวลาเราติดเครื่องปั๊มติ๊กก็ไม่สั่นไม่กระดิกนะครับลำดับต่อไปเราก็จะไปทำการตรวจเช็คเรื่องของไส้กรองอากาศนะครับทุกท่าน ไส้กรองอากาศถ้าหากว่าไส้กรองฉีกขาดทำให้อากาศเข้าเยอะนะครับหรือว่าไส้กรองอุดตันก็มีส่วนทำให้อากาศเข้าน้อยนะครับก็มีผลต่ออัตราเร่งเช่นเดียวกันนะครับถึงแม้ว่าจะมีเซ็นเซอร์ตรวจจับปริมาตรอากาศ ให้ match กันกับการจ่ายน้ำมันเนี่ยนะครับ ECU จะทำการสั่งจ่ายให้ match กันกับอากาศเนี่ยน้ำมันกับอากาศเนี่ยนะครับ มันก็มีโอกาสที่จะสั่งจ่ายผิดเพี้ยนได้เช่นเดียวกันดังนั้นเรามาดูกันนะครับว่ารถคันนี้นะครับไส้กรองเป็นอย่างไรนะครับทุกท่าน เท่าที่จอบๆมองๆส่องๆเบิ่งแล้วนะครับไส้กรองตัวนี้ถูกเปลี่ยนมานะครับและเป็นไส้กรองของเทียมเลยนะครับรู้ไหมทำไมผมถึงบอกว่าเป็นไส้กรองของเทียม ไส้กรองของแท้เขาจะชุบน้ำมันมานะครับมันจะเปียกนะครับเอามือลูบดูเอาทิชชู่มาแปะเราจะรู้ว่าไส้กรองของแท้มันเป็นไส้กรองแบบเปียกแต่ตัวที่ใส่มาตัวนี้เป็นกระดาษสีเฉยๆนะครับเป็นไส้กรองแห้งทำให้ดูเหมือนว่าไส้กรองแห้งบางตัวมันก็ ทำให้อากาศเข้าเยอะบางตัวก็ทำให้อากาศเข้าน้อยนะปริมาตรการจ่ายอากาศเนี่ยนะครับปริมาตรการไหลของอากาศมันจะไม่ปกติเท่าของแท้นะมันก็มีส่วนทำให้รถของเรามีอัตราเร่งที่ไม่ดีมีวูบมีสะดุดได้เช่นเดียวกันนะครับทุกท่าน ลำดับต่อมาเลยนะครับเราก็มาเช็คกันที่นะครับเรื่องของหัวเทียนก็คือจุดที่ผม สงสัยแล้วก็เป็นเป้าสายตาของผมอย่างมากเลยนะครับเพราะว่า เวลาที่เราขับไปเนี่ยนะครับถึงความเร็วประมาณ60นะครับ60ขึ้นไปเนี่ยมันจะมีอาการวูบสะดุดนิดนึงแล้วมันก็จะไปต่อ ซึ่งอาการนี้นะครับซึ่งอาการแบบนี้ผมเคยเจออยู่นะครับแล้วมันก็เป็นเรื่องปกติของหัวเทียนนะครับก็คืออาการของเขี้ยวหัวเทียนห่างเขี้ยวหัวเทียนสึกนั่นเองนะครับจะจริงไม่จริงนะครับเดี๋ยวเรามาทำการถอดดูนะครับนี่เมื่อเราทำการถอดเอาหัวเทียนออกมานะครับอันนี้ยังไม่ได้งัดยังไม่ได้แงะเลยนะครับเห็นไหมเราจะสังเกตได้ว่าระยะห่างของเขี้ยวหัวเทียนมันเกิน1มิลลิเมตรไปแล้วนะครับ ระยะห่างมันห่างมากเลยนะครับทุกท่านนะเห็นไหม การที่เขี้ยวหัวเทียนห่างนะครับรถบางคันสตาร์ทไม่ติดเลยนะครับรถบางคันนะครับขับได้ปกติแต่ว่าอัตราเร่งรอบปลายมันจะสะดุดนะครับโดยเฉพาะปลายเกียร์2ปลายเกียร์3มันสะดุดก็เพราะว่าระยะห่างของเขี้ยวหัวเทียนห่างนะครับทุกท่านหรือในเคส แบบนี้นะครับเวลาที่เราขับไปแล้วถึงความเร็วประมาณ60เนี่ยมันจะมีอาการวูบลงนิดนึง สะดุดนิดนึงพอเรารู้สึกได้แล้วมันก็จะไปต่อเหมือนกับอาการน้ำมันไม่ลงนะครับก็เกิดมาจากเรื่องของเขี้ยวหัวเทียนมันห่างนั่นเองนะครับทุกท่านอันนี้ เขี้ยวหัวเทียนห่างเขี้ยวหัวเทียนสึกหรออันนี้น่าจะเป็นหัวเทียนตั้งแต่พร้อมรถมาโดยซ้ำไปนะครับเท่าที่เบิ่งทรงแล้วเป็นยี่ห้อติดรถมานะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับ ความแตกต่างระหว่างเขี้ยวหัวเทียนใหม่กับเขี้ยวหัวเทียนเก่านะครับ ทุกท่านเห็นไหมตัวเก่าปลายมันจะแหลมๆนะครับ ตัวใหม่ปลายมันจะตันๆทู่ๆเห็นไหมนะครับ ความแตกต่างระหว่างจุดที่มันสึกหรอจุดที่มันขาดหายไป นะครับ ทุกท่านนี่แหละนะครับ ก็คือเขี้ยวหัวเทียนนะแต่นะครับหัวเทียนตัวที่ผมออกมาเนี่ยมันเป็นหัวเทียนเย็นนะครับ ตัวใหม่อยู่ด้านซ้ายเป็นหัวเทียนเย็นเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ก็นี่แหละพิจารณาเอานะครับ ผมเอามาให้เห็นเอาเทียบให้ดูเอาเทียบให้เบิ่งกันโลดนะครับ เทียบให้เบิ่งกันคักๆพี่น้องนะครับ เมื่อพูดถึงความแตกต่างของเขี้ยวหัวเทียนนะครับสึกหรอกับไม่สึกหรอนะครับ เห็นว่าปลายหัวเทียนตุ่มตะเปาะแตะแปะนั่นความสั้นความยาวมันก็ต่างกันเขี้ยวหัวเทียนเขี้ยวกาวมันนะครับเขี้ยวงองอนะครับ ความหนามันก็ต่างกันเห็นไหมของใหม่กับของเก่านะครับ ทุกท่านนะเห็นไหมเปรียบเทียบให้ดูกันชัดๆจะๆกันไปเลยนะครับ จะได้เป็นข้อมูลเป็นแนวทางเอาละหลังจากที่เราใส่หัวเทียนใหม่เข้าไปแล้วนะครับ หลังจากที่เราใส่หัวเทียนใหม่เข้าไปเราก็เอาไปทำการขับขี่นะครับ ถามว่าหายไหมนะครับคำตอบก็คือจากความเร็วช่วง 60-80 มันมีอาการสะดุดทีนี้มันกลับมาสะดุดที่ความเร็วประมาณ 30-40 ครับทุกท่านอ้าวนะครับ ปัญหาหนึ่งจบปัญหาหนึ่งโผล่นะครับทุกท่าน ปัญหาที่มันโผล่ขึ้นนะครับ ผมมองว่ารถคันนี้นะครับ ทีมช่างที่เขาซ่อมมาก่อนเรานะครับ เขาได้เปลี่ยนปั๊มติ๊กไปแล้วนะครับรถเกิดปัญหาอะไรก็ไม่รู้นะครับ เปลี่ยนปั๊มติ๊กไปแล้วเปลี่ยนไส้กรองไปแล้ว แต่เขาไม่ reset ไง นะครับ ดังนั้นเราจะมาทำการ reset ระบบใหม่นะครับ แต่อันดับแรกเรามาลองเรียกดูโค้ดกันก่อนนะครับ ว่ารถจะติดโค้ดมันจะกระพริบมิบแมบมิบแมบมิบแมบไหมนะครับทุกท่านเอาละนะครับ เมื่อเราต่อสายไฟเข้าไปที่แจ็คแดงคู่ซ้ายนะครับแจ็คแดงคู่ซ้ายเอาเขี้ยวล็อกขึ้นด้านบนนะเรามาเปิดสวิตช์มันก็ติดค้างแบบนี้นะครับ อันนี้รู้สึกว่าผิดปกติอยู่นะ แต่เอาละไม่เป็นไรมันไม่โชว์โค้ดนะครับ มันไม่กระพริบกระพริบเดี๋ยวเราทำการลบโค้ดก่อนนะครับ ทุกท่านนะ อาการลบโค้ดก็คือการถอดสายไฟแล้วก็เสียบกลับเข้าไปภายใน 5 วินาทีนะครับสำหรับแจ็คแดงนะครับ ทีนี้ต่อไปก็จะมาถึงขั้นตอนของการ reset ระบบนะครับคืนค่า standard นะครับคืนค่าให้เป็น standard คืนค่าโรงงานนะครับ โดยเราถอดแจ็คเซนเซอร์ความร้อนออกมา แล้วก็ต่อสายไฟเข้าไปแบบนี้นะครับ ส่วนแจ็คแดงก็ยังคงต่อไว้เหมือนเดิมนะครับ เมื่อเราเปิดสวิตช์กุญแจนะครับ เมื่อเราเปิดสวิตช์กุญแจนะให้เราสังเกตไฟกระพริบแบบนี้ ถ้าไฟกระพริบแบบนี้ให้ดึงสายไฟออกจากเซ็นเซอร์ความร้อนนะครับ ก่อนที่มันจะติดแช่ค้างนะครับ ทุกท่านว่าง่ายๆว่าให้รีบถอดสายไฟออกก่อนนะครับ ถอดสายไฟออกภายใน 10-15 วินาทีนะครับ ถ้าเกินนั้นไปไฟมันจะโชว์ค้างนั่นเองนะครับเรามาเริ่มทำการถอดเลยนะครับ เปิด เปิดสวิตช์กุญแจแล้วไฟมันก็จะกระพริบช้าๆแบบนี้นะครับเมื่อเราถอดสายไฟออกจากเซ็นเซอร์มันจะกระพริบเร็วๆถี่ๆแบบนี้นะครับทุกท่านนะก็ถือว่าเป็นการรีเซ็ตสำเร็จแล้วนะครับทุกท่านก็อย่าลืมนะครับว่าในขั้นตอนของการรีเซ็ตนั้นก่อนที่เราจะรีเซ็ตปั๊มติ๊กของเราต้องเป็นปกติถ้าปั๊มติ๊กไม่ปกติรถจะสตาร์ทไม่ติดนะครับทุกท่านเมื่อทำการรีเซ็ตเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับรถก็ไม่มีอาการวูบไม่มีอาการสะดุดให้ลูกค้าทำการทดลองขับแล้วนะครับก็สามารถส่งงานได้นะครับสรุปเคสนี้เป็นที่หัวเทียนแล้วก็การรีเซ็ตครับ